ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 28 เดือนตุลาคมปี 2518 เราจะมาตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึกของศัตรู เขาไม่กล้าต่อกรหรือว่าแข่งขันหรือว่าต่อสู้เรื่องอะไร นะคะที่คุณทำที่คุณประสบความสำเร็จ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์เขากลัวอะไรนะเขารู้สึกว่าเขาแข่งอะไรกับคุณไม่ได้ ลัคนาราศีที่โดดเด่น เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุมมูลราศีมีนราศีกรกฎ ซัตเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสเนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกรแคปริคอนราศีมังกรธาตุดินตอนแรกวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมี 5 18 20 21 14 26 10 แล้วก็ 19 นะคะเรามาดูความโดดเด่นความรู้ความสามารถที่คุณมีแล้วศัตรูไม่มี นะคะเราต้องดู พลังงานความโดดเด่นนะคะ ความเก่งความฉลาด ที่คุณมีแล้วก็ศัตรูไม่มี อาจจะเป็นคุณสมบัติส่วนตัวอาจจะเป็นนะคะในเรื่องของความ เรียกว่าพรสวรรค์ก็ได้นะคะ เหมือนเป็นหมอดูแต่หมอดูไม่ได้เกิดมาจากพรสวรรค์ หมอดูไพ่ยิปซีหมอดูโหราศาสตร์ ไม่ได้เกิดมาจากพรสวรรค์แต่อาจจะมีน้อยมากที่มีพรสวรรค์ของเก่าติดตัวมาแล้วก็มารื้อฟื้นเอาใหม่ นะคะ ไม่งั้นว่าเหมือนกับดวงชะตาชีวิตของคนเราอะถ้าจะเป็นหมอดูครูบาอาจารย์อาชีพต่างๆก็จะมีดวงดาวแต่ละดวงดาวสถิตอยู่ นะคะก็จะเป็น กลุ่มนะดวงดาวอย่างเช่นยกตัวอย่าง อาชีพ เป็นข้าราชการก็ต้องมีดาวอาทิตย์นะคะกุมลักษ์ แล้วก็อาชีพที่เป็น พ่อบ้านแม่บ้านพ่อครัวแม่ครัวนะคะต้องมีดาวจันทร์นะคะ กุมลักษ์หรือว่าอาชีพที่เป็นครูบาอาจารย์หมอดูก็ได้ก็อาจจะมีดาวพฤหัสบดีกุมลักษ์ก็ได้หรือว่าอยู่ในภพปัตตนินะคะก็เนี่ยนะคะก็จะหมายถึงว่าแต่ละคนแต่ละท่านจะมีนะพื้นดวงชะตานะเหมาะสมกับอาชีพอะไรนะคะถ้าดวงดาวที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มอาชีพไม่โดดเด่นก็ ทำอาชีพอื่นได้นะคะ แต่ไม่จำเป็นนะว่าทุกคนจะต้องเกิดมานะเป็นหมอดูเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าทำอาชีพเหมือนกันหมดนะคะไม่จำเป็นแต่บางทีมันก็อยู่ในของความที่แบบ เศรษฐกิจด้วยนะคะทุกวันนี้ก็คือเศรษฐกิจเป็นแบบนี้อาชีพเดียวมันอาจจะไม่พอเพียงกับค่าใช้จ่ายนะคะก็อาจจะทำอาชีพ ที่เป็นงานประจำเป็นครูบาอาจารย์ข้าราชการแต่ก็มาหยิบจับธุรกิจงานโซเชียลงานออนไลน์ได้ด้วยนะคะก็ไปดูที่ดวงดาวที่แบบเป็นพลังงานของคนที่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นหลายๆด้านนะคะถ้าเป็นไพ่ก็จะเป็นไพ่ The Magician ที่เก่งฉลาดนะคะหาเงินเก่งอย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างให้เนาะความโดดเด่นของคุณที่ศัตรูรู้สึกว่าเห็นถึงความพิเศษเห็นถึงพรสวรรค์ในตัวของคุณนะคะ เป็นเรื่องอะไรบ้าง ว้าวนะตื่นรู้เลยนะคะเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคปัญหามาเยอะนะคะยืนอยู่บนขวากหนามแล้วก็มีใบบัวรองรับก็แสดงว่าเหมือน ปัญหาที่เจอเรื่องราวที่เจอผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันเป็นวิบากกรรม แล้วนะ เรียกว่าตัวของ คุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับรู้แล้วก็เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้แล้วก็จดจำนะใบบัวหมายถึง เป็นสิ่งที่คุณเก็บรวบรวมนะมาเป็นความรู้มาเป็นประสบการณ์และทำให้คุณตื่นรู้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขท่ามกลางปัญหาต่างๆได้นะมัน เรียกได้ว่าเหมือนเปลี่ยนแปลงจิตใจให้เข้มแข็งนะคะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่จิตใจนะคะที่มีความสว่างสดใสให้อภัยนะอโหสิกรรมเห็นอกเห็นใจนะคะไม่ยึดติดอยู่กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไขว่คว้าเงินในอากาศเนาะอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับออนไลน์นะครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่แบบ เรียกว่าเหมือนมีในเรื่องของรายได้ที่ไม่ใช่รายได้ประจำเข้ามา และเป็นพลังงานของคนที่ปล่อยวางให้อภัยให้อโหสิกรรม นะคะไม่เก็บเรื่องราวปัญหาความทุกข์นะมา เครียดนะมาเป็นปัญหาในชีวิตปลดล็อกชีวิตของตัวเองได้ปลดล็อกในด้านของจิตใจได้แล้วก็สามารถที่ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะปกติแล้วก็มีโอกาสมีช่องทางเข้ามาในชีวิตนะมีทางเลือกให้เข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานนะคะแล้วก็เป็นพลังงานคนที่เหมือนกับอาจจะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในรูปแบบของตัวเองนะเข้าถึงได้ยากความคิดความรู้สึกทัศนคติของคุณเนี่ยศัตรูคาดเดาไม่ถูกเลยว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือว่าคุณจะทำอะไรในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงนะคะพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่จิตใจบริสุทธิ์ใสสะอาด จิตใจดีมีเมตตาแต่ศัตรูนะยังมีความหวาดระแวงในตัวของคุณเนี่ยว่านะ เขาอาจจะได้รับผลกระทบบางสิ่งบางอย่างจากคุณด้วยก็ได้นะเหมือนไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจคุณเลยว่าคุณจะเป็นคนดีนะคะและ ศัตรูต้องการขอโทษขออภัยขออโหสิกรรมจากคุณนะคะแล้วก็อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยากจะเป็นเพื่อนอยากจะเป็นคนรักอยากจะเป็นคนรู้จักอยากจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณให้ความรักนะให้ความเชื่อใจไว้ใจให้ความช่วยเหลือ นะพลังงานของคุณเป็นที่รักของผู้คน หรือว่าคุณอาจจะมีครอบครัวที่ดีสามีที่ดีภรรยาที่ดีนะคะศัตรูก็มีความรู้สึกอิจฉา เพราะว่าคุณมีความสุข เพราะว่าคุณแบบคือมีทุกสิ่งทุกอย่างอะนะเหมือนมีคนเอามาประเคนให้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยทำให้ศัตรูรู้สึกว่าเขาแข่งวาสนากับคุณไม่ได้ วาสนาคุณดีเหลือเกินนะคะเหมือนคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอะไรอย่างงี้เลยนะคะ คือเขาเห็นตอนคุณประสบความสำเร็จไงเขาไม่ได้เห็นตอนคุณลำบากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของคุณเป็นอย่างไรในสายตาของเขาตอนนี้เวลานี้ อาจจะเป็นลักษณะนิสัยนะคะ อาจจะเป็นพฤติกรรมการกระทำชีวิตการทำงาน หรือว่าความเป็นอยู่ณตอนนี้เวลานี้ อ่านตามหน้าไพ่ไม่ชอบไม่ใช่ให้เลื่อนผ่านนะจ๊ะ พลังงานของคุณชีวิตของคุณตอนนี้ในสายตาของศัตรูนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักอัธยาศัยดีนะคะ มีแต่คนอยากจะเข้าใกล้อยากจะเข้าหา เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา พลังงานของคุณเหมือนตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีสภาวะปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือว่าเหมือนชีวิตไม่มีความสุขนะหรือว่าอาจจะเคยเจอปัญหาในเรื่องของการเงินปัญหาบุคคลรอบข้างปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแล้วคุณนะเหมือนกับมีการเดินออกมาจากปัญหานั้นๆ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าทำสิ่งใหม่ได้รับโอกาสใหม่นะคะ อยู่ในสังคมใหม่ อยู่ในอาชีพการงานใหม่ แล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัวนะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใครนะ เป็นคนเหมือนกับเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะ อาจจะเคยทำดีกับใครบางคน อาจจะเคยพูดดี อาจจะคิดดีทำดีนะคะ แต่ทำดีแล้วไม่ได้ดี ก็เลยเหมือนกับทำให้ตัวของคุณเหมือนกับมองหาโอกาส หรือว่าทำสิ่งใหม่นะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ยึดติดอยู่กับอดีตอะคุณเหมือนมีปมในใจ มีปัญหาในชีวิต หรือว่าอาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มันเกาะกินใจคุณอยู่นะคะ ความ toxic หรือว่าความรู้สึกเหมือนตัวของคุณไม่ไว้ใจใครนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง คุณไม่เปิดใจต้อนรับนะคะ ไม่สนใจพลังงานเหล่านั้น พลังงานกลุ่มเดิมๆ สังคมเดิมๆ ที่แบบสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายกับคุณนะคะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนกับเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะคะ แต่ถามว่า ให้อภัยให้อโหสิกรรมได้ไหม ได้ แต่จะไม่ยุ่งเกี่ยวนะคะ คือหันหลังให้ละ ฉันให้อภัยนะ ฉัน นะแต่ฉันไม่สามารถที่จะกลับไปคบกลับไปสานสัมพันธ์ได้หรือว่ากลับไปพูดคุยหรือว่า เป็นสังคมเดียวกันได้ฉันเดินหน้าต่อนะฉันลุยเดี่ยวฉันไปคนเดียวนะเพราะฉันสามารถจะเรียกว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไม่ต้องแคร์ใครใครไม่สนับสนุนใครไม่สนใจใครไม่ชื่นชมนะคะไม่ยินดีกับความสำเร็จนะไม่รู้สึกนะกับการที่แบบจะมาชื่นชมหรือว่ายินดีด้วยเนี่ยนะใครที่ทำตัว toxic ใส่คุณไม่เอาเลยคุณไม่สนใจนะคุณจะคัดเลือกคัดสรรคนที่เหมือนกับว่าคุณสัมผัสได้ว่าเอ้ยเขาดีกับเราเราดีกับเขานะเขาเห็นความสำคัญเราเขาเห็นคุณค่าในตัวเราเขาไม่คิดร้ายกับเราเขาไม่หาผลประโยชน์กับเราเขาไม่เสแสร้งแกล้งทำกับเราเนี่ยนะคุณถึงจะคบนะคะคุณเหมือนเลือกได้ในชีวิตเลือกคัดสรรนะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณณตอนนี้เวลานี้แล้วคุณก็ลุยเดี่ยวนะเดินลำพังเพียงคนเดียวนะนี่คือพลังงานของคุณที่ศัตรูได้เห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศัตรูเขาไม่กล้าต่อกร กับคุณหรือว่าไม่กล้าแข่งขันกับคุณเรื่องอะไรบ้างสิ่งที่เขากลัวนะอันนี้คืออ่านจิตใจของเขานะอ่านพลังงานของศัตรูที่ เขาไม่กล้าต่อกรไม่กล้าต่อสู้กับคุณไม่กล้าแข่งขันในเรื่องของอาชีพการงานความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างหรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเขาไม่กล้าเผชิญหน้า นะคะไม่กล้าเข้าหาไม่กล้าเข้าใกล้หรือไม่กล้าคิดจะแข่งขันกับคุณเลย เป็นเรื่องอะไร เรื่องที่เขาไม่กล้าโอ้โหชีวิตของเขาวุ่นวาย ชีวิตของเขาเจอความวุ่นวายเจอสังคมนะคะที่วุ่นวายสับสน นะไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีนะคะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจ นะคะจิตใจดีมีเมตตาในสังคมที่เขาอยู่เนี่ยหรือว่าเขามีอำนาจวาสนาแค่ไหนก็ตาม เขาพยายามพูดดีทำดีหรือว่าเหมือนกับคือเป็นคนที่ไกล่เกลี่ยนะคะคือเลือกที่จะเรียกว่าเป็นกลางมากที่สุดแต่เขาอาจจะถูกเพื่อนๆสังคมมองว่าเขาเนี่ยไม่เป็นกลางนะ เป็นคนที่ลำเอียงนะมีนิสัยลำเอียงถ้าเป็นหัวหน้างานเนี่ยอาจจะถูกลูกน้องอาจจะถูกนะสังคมเพื่อนมองว่าเป็นคนลำเอียงเป็นคนไม่ยุติธรรม เป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะไม่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะก็เลยทำให้ไม่ได้รับการเคารพ ไม่ได้รับการเชื่อใจไว้ใจหรือแม้กระทั่งพลังงานของคนที่เหมือนกับคือเขาก็พยายามทำดีพูดดีกับทุกคนแหละ นะแต่สิ่งที่ทุกคนมองเขานะคะแล้วก็เหมือนกับรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ ไม่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่มีความน่าเชื่อถือ ไม่มีความน่าไว้ใจนะคะไม่มีใครนับถือเขาอะนะคะเขาแข่งกับคุณไม่ได้ แต่กับคุณเนี่ยเหมือนกับถ้าแบบคุณทำอาชีพการงานนะคุณพูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อไปหมดเนี่ยเห็นไหมเขาถูกมองว่าเขาไม่ยุติธรรม คำพูดของเขาการกระทำของเขา นะคะคือเขามีความเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่กลับเป็นคนที่ผิดศีลธรรม นะคะหรือว่าถ้าเป็น เรียกว่าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะคะเป็น พลังงานของคนที่แบบเหมือน มือถือสา นะคะปากนะสวดมนต์อะไรเงี้ยนะคะแต่กลับเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่มีความยุติธรรมไม่ซื่อสัตย์ เป็นคนเห็นแก่ผลประโยชน์เห็นแก่กลุ่มพรรคพวกของตัวเอง นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าท้ายที่สุดแล้ว เหมือนกับจะเข้าข้างใครข้างใดข้างหนึ่งแต่ท้ายที่สุดก็ไม่มีใครเชื่อนะคะเหมือน ฝั่งนี้คนนี้บอกว่าดีนะก็ไปเชื่อฝั่งนี้ฝั่งนี้คนนี้บอกว่าดีก็จะไปเชื่อฝั่งเนี้ยก็เลยนะทำให้สังคมเพื่อน อาจจะไม่ชื่นชอบนะหรือว่าเกลียดนะก็ต้องอยู่คนเดียวนะคือแบบไปไหนไม่ได้นะจะไปเข้ากลุ่มไหนก็ไม่ได้นะก็ต้องเดินไปคนเดียวถ้าแบบจะไปอีกฝั่งนึงเดี๋ยวอีกฝั่งนึงก็จะหาว่าลำเอียงอะไรเงี้ยนะคะ และ พลังงานของศัตรูแข่งอะไรกับคุณไม่ได้แข่งในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเหมือนตัวของเขาเนี่ยถูกขัดขวาง จากเพื่อนจากสังคมที่ทำงานนะคะไม่ว่าเขาจะคิดทำธุรกิจการงานอะไรเนี่ย อาจจะไม่มีใครที่จะสนับสนุนชื่นชมเขาเลยไม่ชื่นชมในความรู้ความสามารถของเขา นะคะคือเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันอาจจะเป็น เหมือนกับ คนอื่นเขาไม่อยากให้ประสบความสำเร็จ คนอื่นไม่อยากจะให้มีชื่อเสียงนะคะก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีใครจะสนับสนุนชื่นชมเขาเลยไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเหมือนกับว่าเป็นอาชีพการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็อาจจะไม่ได้รับการเสนอชื่อนะหรือว่าเหมือนกับอาจจะโดนพูดนะตัดขาเลื่อยขาเก้าอี้อะไรเงี้ยนะคะคือทำอะไรก็ไม่มีใครสนับสนุนนะ เพราะว่าไม่มีใครชื่นชมไม่มีใครเห็นด้วยไม่มีใครแบบคืออาจจะมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความยุติธรรมไม่น่าเคารพไม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่อาจจะไม่เข้าถึงผู้คนก็ได้นะคะ ก็ทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ <laughs> นะคะอาจจะเหมือนกับว่าคืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่แบบคือ เลิกที่รักมักที่ชัง พลังงานของศัตรูนะแข่งอะไรกับคุณไม่ได้ถ้าหากคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา มีผู้คนเข้าหาคุณนะคะ คุณมีความสุข คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีแต่ผู้คนชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณ เสน่ห์ของคุณนะคะ ความที่แบบตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับมีแต่ผู้คนอยากจะเข้าใกล้อะนะ แล้วก็สนับสนุนคุณ คุณมีโอกาส มีทางเลือก มีตัวเลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานนะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่แบบมีความมั่นคงในด้านของจิตใจนะ เป็นคนที่ไม่สนใจ พลังงานของ The Devil เนี่ยนะ ไม่ได้เหมือนกับลุ่มหลงอบายมุข ไม่หมกมุ่นกิเลสตัณหานะ ไม่ผิดศีลธรรม เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนที่ รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ในเรื่องของกิเลส เป็นคนไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรียกว่า ของสีเทานะคะ หรือว่าในเรื่องของ การเสียเงินเสียทองนะคะ ก็สิ่งเหล่านี้แหละส่งผลทำให้ ตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะได้รับการยอมรับ น่าที่จะได้รับการชื่นชมนะ ถ้าทำอาชีพทำการงานเนี่ย ก็คือแบบ คือไม่ได้หาผลประโยชน์ใส่ตัวเองอะนะคะ คิดถึงแต่คนอื่นหรือว่าให้ความช่วยเหลือคนอื่นอย่างเต็มใจแล้วก็เต็มที่ก็เลยเหมือนกับว่าได้รับการชื่นชมสนับสนุนนะความดีเนี่ยแหละนะคะ ความดีมันคงทน นะทำอะไรดีๆไว้นะผู้คนเขาก็จดจำแหละ แม้เขาจะไม่ชื่นชม แต่เขาก็เหมือนกับ รับรู้ถึงความดีของเรานะแต่ถ้าแบบใครที่เคยทำไม่ดีมาแล้ว นะคะ มีความชั่วเข้ามาครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ผิดหมดเลยนะทำอะไรก็ไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะ และ ศัตรูนะเขาไม่กล้าต่อกรกับคุณเรื่องอะไร The Wheel of Fortune นะความโชคดี ความโชคดีในเรื่องของความสุขนะ ความโชคดีในเรื่องของการที่แบบ คือเหมือนกับว่าคุณเนี่ย เหมือนเวลาเจอสภาวะสถานการณ์ปัญหาในชีวิตอ่ะ คุณอาจจะกล้าที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กล้าที่จะมีชีวิตใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบไปเริ่มต้นทำธุรกิจการงานใหม่ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง มีความรู้มีความสามารถนะที่มันแตกต่างเหนือจากพวกเขาเหนือจากเขานะคุณเหมือนกล้าพอที่จะเปลี่ยนอาชีพการงาน เปลี่ยนชีวิตนะแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะในการสรรสร้างธุรกิจการงานในขณะที่ศัตรูเนี่ยไม่กล้านะฉันไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอาชีพการงานนะฉันไม่กล้าออกงานนะฉันไม่กล้าตกงานนะเพราะว่าฉันมีภาระหน้าที่รับผิดชอบ มีครอบครัวต้องรับผิดชอบ และฉันก็ไม่ได้เก่งพอที่แบบคืออาจจะอายุมากแล้วนะคือไม่กล้านะไม่ได้วางแผนชีวิตไว้นะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะไปไหน อาจจะอยู่ทำงานอยู่กับที่งานประจำนะคะแล้วก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเหมือนต้องเกาะเก้าอี้ไว้อะนะคะ กลัวตกงาน และศัตรูไม่กล้าต่อกรอะไรกับคุณ The Moon แสดงว่ามีปมปัญหานะคะที่เขาเคยพูด หรือว่าทำอะไรไม่ดีกับคุณ ทั้งๆที่คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเรียกว่า The Sun อะพลังงานของคุณคือความสดใสความร่าเริงนะความที่แบบเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ก็เลยทำให้พลังงานของศัตรูเนี่ยน่าที่จะกลัวว่าไอ้สิ่งที่เขาเคยพูดเคยทำกับคุณไว้นะไม่ว่าจะเป็นการนินทาใส่ร้ายป้ายสีไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำดูถูกคำเหยียดหยามนะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในการที่แบบเหมือนกลั่นแกล้งคุณนะอยากจะให้คุณนะเจออะไรที่มันหนักๆในชีวิตอะนะเจอปัญหาชีวิตเจองานหนักนะหรือว่าเอารัดเอาเปรียบคุณเนี่ยสิ่งนี้ศัตรูกลัวกลัวมากๆกลัวว่าเขาจะเจอเหมือนคุณอะเจอคนนิสัยเหมือนคุณเจอคนที่เก่งกว่าเขานะคะแล้วเขาก็ต้องเหมือนกับถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าเขาอาจจะเจอแล้วก็ได้ นะคะแล้วเขารู้สึกแบบคือแย่นะคะรู้สึกไม่สามารถที่จะอดทน นะหรือว่าเหมือนกับว่าระงับจิตใจที่จะเหมือนกับไม่ต่อสู้นะแต่ตัวของคุณเนี่ยคือ อาจจะเงียบอาจจะนิ่งหรือว่าอาจจะให้อภัยแล้วก็ไม่ต่อสู้ไม่สนใจนะคะแล้วก็เหมือนกับเฉยหรือว่าทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุข นะคะแต่ศัตรูเนี่ยเขาไม่ยอมนะ เขาจะเป็นคนที่แบบกระโชกโฮกฮากใครมาว่าฉันไม่ได้นะเดี๋ยวฉันจะด่าฉันจะดุฉันจะแบบ เรียกว่าฉะไปในตอนนั้นเลยนะจะไม่ยอมอะไรเงี้ยแต่ตัวของคุณเนี่ยเฉยนิ่งนะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ และ ศัตรูมีความไม่กล้าต่อกรเรื่องอะไร เรื่องความสำเร็จ ในอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานมาใหม่และเริ่มต้นธุรกิจการงานใหม่ในขณะที่จิตใจอาจจะไม่มีความสุขอะเหมือนเจอวิบากกรรมชะตากรรมเปลี่ยนแปลงชีวิตนะให้เหมือนกับว่าต้องเจอปัญหาชีวิตนะต้องตกงานต้องเปลี่ยนงานต้องดันด้นนะต่อสู้ดิ้นรนนะหางานหาเงินนะแต่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือน กับตรอมใจหรือว่าเจ็บใจหรือว่าเสียใจแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวในการเยียวยาความรู้สึกแล้วก็เริ่มต้นใหม่เหมือนยอมรับชะตากรรมยอมรับวิบากกรรมแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะเป็นนักสู้เป็นนักรบเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ ในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตอะชัดเจนมากๆนะถ้าไม่ประสบความสำเร็จถ้าไม่นะมีชื่อเสียงถ้าไม่มีเงินมีทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยคุณจะไม่หยุดนะไม่หยุดสู้นะแต่ถ้าเป็นศัตรูเนี่ยคือเขารู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้หรือว่าไม่กล้าพอที่จะก้าวออกมาจากสถานที่แห่งเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานหรือว่าอาชีพบางสิ่งบางอย่างนะคะคือไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะเหมือนต้องยอมรับชะตากรรมนะเจอความเครียดเจอปัญหาเจอผู้คนนะคะเจอศัตรูนะเจอคนที่เกลียดนะก็ทนอยู่อย่างนั้นแหละนะคะไม่ยอมไปไหน นะแล้วก็ต่อสู้นะก็ไม่มีอะไรดีจิตใจห่อเหี่ยว แล้วก็กลายเป็นคนนิสัยแบบนั้นไปเหมือนคนอื่นเขานะคะ แล้วก็สร้างวิบากกรรมไปเรื่อยนะก็เนี่ยนะคือสิ่งที่แบบศัตรูสู้คุณไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณไม่ยอมที่จะยอมรับนะคะ ในปัญหาต่างๆ หรือว่าในชะตากรรมบางสิ่งบางอย่าง ไม่ยอมที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับ จมปักอยู่กับความทุกข์จมปักอยู่กับความเครียด ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกับว่าคือ ฉันเป็นคนดีนะคะ ฉันจะไม่ยอมพูดโกหก ฉันจะไม่ยอมนะคะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าคือทำร้ายคนอื่นอะโดนแซะโดนแหย่โดนกระแนะกระแหนนะคะโดนเหมือนกับว่าพูดจาว่าร้ายอะไรเงี้ยหรือว่าเอาเปรียบหรือว่า เหมือนคนอื่นเขาเอาเปรียบนะฉันก็จะเอาเปรียบบ้างอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าโดนแซะโดนแหย่ฉันก็จะไปแหย่ไปแซะคนอื่นบ้าง หรือว่าแบบเอาคืนบ้าง แต่คุณไม่ไง คุณไปทำชีวิตของคุณให้ดีนะคะ คุณไม่เปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการที่แบบคือเปลี่ยนตัวเองให้มันร้ายไปเหมือนคนอื่นนะคะ มันเป็นการเหมือนกับว่าคือถ้าแบบโดนแซะโดนแหย่โดนก่อกวนโดนทำร้ายนะคะก็เราก็เป็นเหมือนเขาสินะคะเขาจะได้ไม่กล้าว่าเรานะคะเราก็ปากจัดปากหมาเหมือนเขาสิอะไรเงี้ยแต่คุณไม่นะคะฉันไม่พูดหรอกนะเดี๋ยวมันเวรกรรมนะคะในการที่แบบเหมือนจะพูดจาใส่ร้าย หรือว่าพูดจาแซะคนอื่นนะคะคุณไม่ทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ เรายังรู้สึกแย่เลยนะคะกับการที่แบบเหมือนเจอคนแบบนี้พูดใส่นะคะแต่ถ้าเราไปทำกับคนอื่นล่ะเขาก็ต้องรู้สึกแย่เหมือนเราฉะนั้นอย่าไปทำ นะคะไม่ว่าจะอิจฉาหรือว่าต้องมีสติตลอดเวลาอิจฉาหรือว่าเกลียดนะหรือว่าเหมือนกับว่าคนอื่นเอารัดเอาเปรียบเรานะคะถ้าแบบ บอกเขาไปแต่เราก็อย่าทำสินะคะเขาเอารัดเอาเปรียบเราเราก็บอกเขาไปนะคะ แล้วก็อย่าไปทำเหมือนเขานะ กับคนอื่นนี่คือสิ่งที่แบบคุณทำแต่ว่าศัตรูอาจจะไม่ทำนะคะเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองของเขาคือแบบคือรู้จักปรับตัวเข้ากับสถานการณ์อะไรประมาณนี้แต่มันเป็นการปรับตัวที่แย่นะคะ และพลังงานของคุณก็เป็นคนที่เรียกว่ามีโลกส่วนตัวเข้าถึงได้ยาก แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เข้าอกเข้าใจเรียนรู้นะคะสถานการณ์ชีวิต นะทุกสิ่งทุกอย่างดูมีอนาคตที่สดใส ดูเป็นคนที่น่ารักนะดูเป็นคนที่มีในเรื่องของความรู้ความสามารถนะในการวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตในขณะที่ศัตรูเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าคือเฝ้ามองเฝ้าส่องเฝ้าดูชีวิตของคุณดูการทำงานของคุณนะดูชีวิตของคุณดูความเจริญก้าวหน้าของคุณแล้วก็นะชื่นชมนะในความรู้ความสามารถของคุณชื่นชมในความอดทนในความเก่งในความขยันของคุณนะแต่เขาอะไม่ทำอะไรนะตัวของเขาเนี่ยดูเฉยๆนะคะมีอะไรที่ซึมซับเข้าไปในชีวิตจิตใจเขาไหมไม่เพราะว่าเขาไม่เปลี่ยนนะคะไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่กล้าทำอย่างคุณไม่กล้าที่จะเรียนรู้นะคะเป็นคนยึดมั่นเป็นคนยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะที่ไม่ยอมเรียนรู้และไม่ยอมเปลี่ยนแปลง นะก็เหมือนกับว่าคือศัตรูก็ไม่กล้าต่อกรกับคุณหรอก เพราะว่าเห็นคุณแบบคือเปลี่ยนชีวิตหรือว่าทำอะไรก็คือประสบความสำเร็จนะมีแต่สิ่งดีๆนะเหมือนมีบุญเก่าหนุนนำดวงชะตานะคะ เหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือนะหรือว่าเป็นคนที่ดูมีความรู้มีความสามารถ ดูมีความคิดทัศนคติที่กว้างไกลนะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างยอมรับนะสภาวะสถานการณ์เหตุการณ์ได้อะเป็นคนที่แบบจริงจังอะเด็ดขาดเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรง ก็เลยทำให้ศัตรูไม่กล้าที่จะต่อกรหรือว่ากลั่นแกล้งทำร้ายทำอะไรคุณได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานนะ คนดีคนซื่อสัตย์คนจริงใจนะคะ คนที่แบบไม่เอารัดเอาเปรียบใคร คนที่ไม่เคยพูดจาว่าร้ายใครนะ ก็จะมีแต่คนรัก มีแต่คนชอบ มีแต่คนชื่นชมนะคะ แล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันแบบ เรียกว่านะคะทำร้ายคนอื่น สร้างวิบากกรรม สร้างเวรสร้างกรรมให้กับคนอื่น เดี๋ยวจะเจอคนที่เหนือกว่านะคะ เจอคนที่หนักกว่า เจอคนที่เหนือกว่า เจอคนที่เก่งกว่านะคะ ทีนี้แหละนะคะ ก็นะไป <laughs> เรียกว่าไปฟาดฟันกันเอาเองแล้วกันเนาะนะคะ ฉะนั้นมันจะมีคนเหนือกว่าอยู่นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ